สวัสดีครับสวัสดีครับสมาชิกทุกท่านครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Vip tammada นะครับช่อง Vip tammada ก็จะมานำเสนอหุ้นไทยเช้านะครับของวันที่หนึ่งกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะหุ้นไทยเช้าก็จะมีให้ชมทุกๆวันทุกๆวันนะครับขอขอขอบพระคุณสมาชิกทุกท่านนะครับที่ได้เข้ามาชมนะทุกๆคลิปเลยอย่าลืมกดติดตามนะครับกดติดตามกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับสำหรับหุ้นไทยเช้าจะออกเวลา สิบโมงห้านาทีนะ สิบโมงห้านาทีนะครับ ของทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะครับขอขอขอบพระคุณสมาชิกทุกท่านนะครับที่เข้ามาชมนะอ่ะเปลี่ยนเลยนะครับเด่นสามกับสี่นะสามกับสี่นะครับ เปลี่ยนไปสามสี่ชุดวินก็หกเจ็ดแปดเก้าศูนย์นะครับหุ้นไทยเล่นยากนะพยายาม อย่าเล่นเลยนะครับพูดง่ายๆเตือนไว้ก่อนอย่าเล่นเลย ไปเล่นหุ้นต่างประเทศดีกว่านะถ้าเกิดจะไปจับไปจับหุ้นต่างประเทศดีกว่านะครับเพราะว่ามันโกงไม่ได้โกงวิธีออกวิธีการไม่ได้เพราะงั้นเลยเพราะมันเป็นของต่างประเทศเขาไม่เกี่ยวกับ ไทยเพราะงั้นนะ อะไรที่ไทยไปเกี่ยวข้องอะโกงหมดเลย ก็ไทยมันหัวขี้โกงอยู่แล้ว ให้ระมัดระวังด้วยนะครับรอบแรกนะยิ่งรอบแรกยิ่งหนักเลยรอบแรกเป็นหุ้นเปิดนะหรือจะเปิดอะไรประมาณนี้ให้ระมัดระวังที่สุดเลย หุ้นไทยถ้าสี่รอบเนี่ยชอบจริงๆก็เอาไปเล่นนะครับชอบนี่ก็ไม่ใช่ว่าจะมานะอืม เราชอบเฉยๆแต่ดวงเราไม่มีมันก็ไม่มามันก็ไม่เข้ามันก็ไม่ไม่ไปตรงกับของเขานะประมาณนี้นะครับ สามหกสามเจ็ดสามแปดสามเก้าสามศูนย์ สี่หกสี่เจ็ดสี่แปดสี่เก้าสี่ศูนย์นะครับประมาณนี้นะครับ นู่นไปต่างประเทศ นิเคอีดาวโจนส์ ห้างจีน อะไรพวกนั้นน่ะดีกว่านะครับประมาณนี้นะ กินก็กินอร่อยกว่าด้วยนะถูกก็ถูกแบบดีใจกว่า ประมาณนี้นะครับอ่าเปลี่ยนเอานะครับ อะไรที่มันดีๆก็จะแนะนำหมดนั่นแหละประมาณนี้นะครับ โอเคนะครับตามนี้นะครับขอบคุณมากนะครับ นะครับ ครับ